SilverPhoenixExpress เป็นรถไฟความเร็วสูงที่ถูกจินตนาการขึ้นให้เป็นผลงานชิ้นเอกแห่งยุคใหม่ รถไฟที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อพาผู้คนจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งเท่านั้น แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ความแข็งแกร่งและความงดงามราวกับนกฟีนิกซ์ที่โบยบินขึ้นจากเปลวไฟ ตัวรถไฟสีเงินที่สะท้อนแสงแดดเปล่งประกายเหมือนโลหะเหลวทำให้ทุกสายตาต้องหยุดมองเมื่อมันแล่นผ่าน เส้นโค้งของหัวรถออกแบบอย่างประณีตเพื่อแหวกอากาศอย่างไร้แรงต้าน เสียงที่ได้ยินเมื่อมันผ่านไปคือเสียงพรายกระซิบเบาๆคล้ายเสียงนกฟีนิกซ์ร้องก้องในท้องฟ้า แต่ไม่ดังจนรบกวนใครระบบทุกอย่างตั้งแต่ภายในถึงภายนอกเชื่อมต่อกันด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้การเดินทางราบรื่นจนแทบไม่รู้สึกถึงความเร็วระดับหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เช้ามืดของทุกวันรถไฟจะจอดอยู่ในอู่ตรวจเช็คขนาดใหญ่ ที่ซึ่งวิศวกรหลายสิบคนเดินตรวจสอบทีละส่วน แม้ระบบส่วนใหญ่จะเป็นแบบอัตโนมัติ แต่ตามกฎความปลอดภัยต้องมีการตรวจสอบด้วยสายตามนุษย์ในทุกเช้า ชิ้นส่วนอย่างเพลารถระบบแม่เหล็กกันสั่นระบบเบรกไฟส่องสว่างและเครื่องมือควบคุมทั้งหมดถูกตรวจทีละจุด ทีมช่างใช้ไฟฉายแสงพิเศษส่องหาความผิดปกติเล็กที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรอยขีดข่วนจากเม็ดทรายหรือแรงลมที่พัดใส่ตัวขบวนในตอนกลางคืน แม้เพียงรอยเล็กๆ ก็จะถูกขัดและซ่อมก่อนออกเดินทาง เพื่อให้ผิวเงินของรถไฟกลับมาเรียบและเปล่งแสงเหมือนใหม่อยู่เสมอ เมื่อถึงเวลา ห้า นาฬิกา ขบวนแรกของวันจะออกจากสถานีอาโคเวียเซ็นทรัลมุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่เรียกว่า ระเบียงอรุณ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผู้โดยสารสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ชัดเจนที่สุด รถไฟจอดเพียง สาม นาทีที่สถานีแห่งนี้ กระจกประตูอัตโนมัติเปิดแบบไร้เสียง แสงไฟสีขาวนุ่มๆขึ้นกรอบประตูให้ความรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่ยานพาหนะจากโลกอนาคต เมื่อผู้โดยสารก้าวเข้ามาสิ่งแรกที่สัมผัสคืออากาศเย็นที่ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติตามสภาพอากาศภายนอก ระบบภายในตรวจจับจำนวนผู้โดยสารและปรับอากาศให้เหมาะสมโดยไม่ต้องมีใครสั่งการ แม้มีผู้โดยสารหลายร้อยคนแต่บรรยากาศกลับรู้สึกสงบและไร้เสียงรบกวน เมื่อล้อเริ่มหมุนรถไฟค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นอย่างนุ่มนวลจนกระทั่งทะยานเข้าสู่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน การออกแบบระบบรองรับแรงสั่นแบบ tri-state ทำให้เครื่องดื่มบนโต๊ะโดยสารไม่สั่นแม้แต่น้อย ผู้โดยสารบางคนนั่งทำงานอย่างต่อเนื่อง บางคนอ่านหนังสือหรือหลับสบายราวกับอยู่ในห้องพักส่วนตัว กระจกหน้าต่างแบบพิเศษลดแสงสะท้อนแอร์และกันร้อน ช่วยให้มองเห็นวิวภายนอกได้ชัดเจน วิวทิวทัศน์ของทุ่งกว้างที่ถูกแต่งแต้มด้วยแสงอรุณทำให้หลายคนหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปด้วยความตื่นตาตื่นใจ เมื่อถึงสถานียูซานดราอีสรถไฟจะหยุด สาม นาทีและออกเดินทางต่อทันทีสถานีนี้เป็นจุดที่นักเดินทางจำนวนมากเลือกขึ้นเพราะใช้เวลาเพียง สามสิบแปด นาทีจากจุดเริ่มต้นซึ่งเป็นระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร ระบบประตูอัตโนมัติคำนวณจำนวนผู้โดยสารที่รอขึ้นและเปิดประตูฝั่งที่เหมาะสมเพื่อให้การไหลของผู้โดยสารเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่เกิดการแออัดหรือ delay ระบบคอมพิวเตอร์ของรถไฟยังเชื่อมต่อกับป้ายข้อมูลสถานีเพื่อแจ้งเตือนผู้โดยสารเกี่ยวกับตารางขบวนอื่นๆแบบเรียลไทม์ทำให้การเดินทางสะดวกและเป็นมิตรกับผู้ใช้งานมากขึ้น เส้นทางถัดไปคือส่วนที่ขึ้นชื่อเรื่องวิวสวยที่สุดของตอนเช้า เมื่อรถไฟเคลื่อนเข้าสู่อุโมงค์สกายพาสที่ตัดผ่านภูเขายาวกว่า สามสิบสอง กิโลเมตร แสงภายในจะปรับสว่างขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกอึดอัด เมื่อรถไฟแล่นผ่านอุโมงค์แสงไฟและเงาสะท้อนบนผนังโค้งให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางอยู่ในยานอวกาศ จากนั้นเมื่อออกจากอุโมงค์ผู้โดยสารจะพบกับวิวของภูเขาสูงที่เต็มไปด้วยหมอกบางๆลอยอ้อยอิ่งราวกับฉากในภาพยนตร์ รถไฟแล่นผ่านบริเวณนี้ด้วยความเร็วที่ลดลงเล็กน้อยเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากแรงลมบนเขาแรงกว่าปกติ แต่ถึงอย่างนั้นระบบปรับเสถียรอากาศของมันยังคงทำให้ทุกการเคลื่อนไหวราบรื่นเหมือนเดิม สถานีเวลอเรียริดเป็นสถานีที่ผู้โดยสารมักบอกว่าเป็นจุดที่รถไฟ Silver Phoenix Express ดูงดงามที่สุดเพราะตัวรถปรากฏท่ามกลางหมอกยามเช้าราวกับนกฟีนิกซ์ที่โผล่ออกมาจากกลุ่มเมฆ รถไฟจะจอดเพียง สี่ นาทีแม้เป็นสถานีบนเขาแต่การควบคุมเวลาเป็นไปอย่างแม่นยำที่สุด เพราะระบบเบรกแรงดันอากาศและระบบควบคุมความเร็วทำงานร่วมกันอย่างลงตัว หลังจากออกจากสถานีนี้รถไฟเข้าสู่เส้นทางที่เรียกว่า Valley Glide ซึ่งเป็นเส้นทางที่ให้ผู้โดยสารสัมผัสการเดินทางที่รู้สึกคล้ายการล่องลอยไปในอากาศ วิวของหุบเขาแม่น้ำและป่าไม้ทอดยาวกลายเป็นฉากที่ผู้โดยสารมักจะเงียบมองด้วยความประทับใจ มีหลายคนที่เดินไปยังห้องเล้ากระจกใสเพื่อถ่ายภาพวิวพาโนรามาทำให้การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืม ช่วงบ่ายรถไฟจะเปลี่ยนเส้นทางไปสู่เมริเดียนลูปซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ผู้คนมากมายใช้เส้นทางนี้ไปทำงาน วิจัยหรือการเดินทางธุรกิจ Silver Phoenix Express มีชื่อเสียงด้านความตรงเวลาอย่างมาก ความล่าช้าแทบไม่เคยเกิดขึ้นเพราะระบบควบคุมอัจฉริยะติดตามสภาพราง สภาพอากาศและปริมาณผู้โดยสารแบบต่อเนื่อง เมื่อเข้าสู่ยามเย็นผู้โดยสารบนเส้น Sunset Passage จะได้เห็นวิวท้องทะเลสีทองที่สะท้อนแสงอาทิตย์ตก รถไฟชะลอความเร็วลงเพื่อให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับวิวอย่างเต็มที่ เสียงคลื่นกระทบฝั่งผสมกับเสียงลมอ่อนๆที่พัดผ่านตัวรถทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางอยู่บนโลกที่สงบงามที่สุดแห่งหนึ่ง กลางคืนคือช่วงเวลาที่ Silver Phoenix Express งดงามมากเป็นพิเศษไฟภายในเปลี่ยนเป็นโทนอุ่นให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ผู้โดยสารหลายคนเอนที่นั่งเพื่อนอนหลับโดยไม่รู้สึกถึงแรงสั่นแม้แต่น้อย เสียงลมที่ลอดผ่านผิวรถไฟเบาและสม่ำเสมอจนหลายคนบอกว่ามันช่วยให้หลับง่ายขึ้น ยิ่งเมื่อรถไฟเข้าสู่ทะเลทรายตอนลึกของคืน ดาวเต็มท้องฟ้ากลายเป็นฉากที่สวยงามที่สุดสำหรับผู้โดยสารในห้องชมวิว กระจกบานโค้งสะท้อนภาพท้องฟ้าและพื้นทรายที่ส่องแสงจันทร์ทำให้รู้สึกราวกับกำลังล่องลอยอยู่ในจักรวาล ใกล้เช้าระบบปรับอากาศดึงลมเย็นจากภายนอกเข้ามาผสมกับอากาศในขบวนเพื่อเตรียมให้ผู้โดยสารตื่นอย่างสดชื่น บริการอาหารเช้าเริ่มเปิดให้บริการ และแสงสีทองของเช้าวันใหม่สะท้อนบนตัวรถไฟสีเงินที่กำลังแล่นสู่ปลายทางเฮาดรินเบย์อย่างสง่างามเมื่อถึงสถานีสุดท้ายทีมงานใหม่จะเข้ามารับช่วงตรวจสภาพรถ ทำความสะอาดและเตรียมขบวนให้พร้อมสำหรับรอบถัดไป ผู้โดยสารจะเดินลงจากรถไฟพร้อมความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้เดินทางเพียงแค่ระยะทาง แต่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจ รถไฟ Silver Phoenix Express จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตเป็นตัวแทนของการเดินทางที่ผสานความเร็ว ความเงียบความงามและความสะดวกสบายเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมือนนกฟีนิกซ์ที่โบยบินอย่างไร้ที่สิ้นสุดบนรางเหล็กในโลกยุคใหม่